ก็สวัสดีครับอยู่กับผมกี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวลูฟี่กันนะครับ เริ่มจากขั้นตอนการหาลูฟี่ก่อนเลยครับ ขั้นตอนแรกครับให้ทุกคนเข้ามาที่ บูชาแลกของนะ และให้มาที่หน้า2พร้อมกับเลื่อนมาตรงนี้เลยครับนี่ครับลูฟี่ที่เราต้องใช้ก็คือลูฟี่ร่างนี้เลย โดยสิ่งที่ต้องใช้นะครับมี หิน 500 แล้วก็เหรียญตาโจรสลัดนะครับ25 เหรียญซึ่งหินก็สามารถได้จากการตีบอสของทุกวันนะครับ แล้วก็ตาเหรียญก็ได้จากการตีบอสครับผมทำ damage ถึงก็ได้วันละ 3 เหรียญครับบอส3ตัวนะตัวละเหรียญก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูลูฟี่ร่างแรกกันเลยครับ ผมอาจจะไม่มีตัวแล้วนะ มาเริ่มกันที่ skill โจมตีปกติครับโจมตีโดย TC นะครับซึ่งเป็นเน้นแหวนนะครับโจมตีปกติเป็น แหวนเลยครับสายแหวน สร้างความเสียหายแก่เป้าหมายครับซึ่งเป็นแนวตัว X นะ มันโจมตีเป็นแนวตัว X ครับ และก็ หลังจากการโจมตีครับผมจะมีละ damage ที่2นะครับเป็น damage ระเบิด พร้อมกับ คำนวณเป็นมันคิดเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ของเลือดนะครับ เยอะน่าจะประมาณสัก5แต้มครับไม่ก็25แต้มครับประมาณนี้แหละครับ แล้วก็มาดูทางส่วนของ ulti นะครับ ulti จะทำการโจมตีแบบหมู่ครับผม ทำการโจมตีแบบหมู่ปั๊ม และก็มีโอกาสติดสถานะวินเวียนนะครับ แล้วเรามาดูร่าง2กันต่อเลยครับให้คนกดเข้ามาที่ ทำฮาคินะครับแล้วก็กดไปที่การปรับปรุงครับผมเลื่อนมาที่หน้า5ครับผมจะเห็นลูฟี่นะครับใช้ฮาคิทั้งหมด18ฮาคินะครับซึ่งยังไม่เป็นร่างชูล่านะ ซึ่ง damage แล้วก็การโจมตีนะครับเหมือนกับตัวเมื่อกี้เป๊ะๆทุกอย่างเลยครับแค่อัพเป็นขั้นของเวล120นะ ทุกอย่างเหมือนกันครับ โอเคครับผมมากันต่อที่ร่าง3นะครับร่าง3ของลูฟี่ร่างนี้ก็คือร่างเวล125นะครับ ซึ่งเป็นร่างชูล่า ฮาคิที่ต้องใช้ครับ ฮาคิเลเวล30นี่เลยฮาคิเลเวล30ครับผม ในทางด้านของการโจมตีปกตินะครับก็จะเป็นแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรมากจากร่างก่อนหน้านี้ครับผม ในทางส่วนของ ulti นะครับผมทำการโจมตีแบบเดี่ยวครับแล้วก็มี damage ชิ่งครับผม ความเสียหายของ damage นี่จะเท่ากับ3เท่านะครับผม แล้วก็ที่ไม่มีเขียนไว้นะครับแต่เป็น damage ที่เจาะจงได้ก็คือ ถ้าลูฟี่ได้ ulti ตัวไหนนะครับหรือว่าได้ ulti ตัวสาย P สาย P นะครับตัวสาย P ตัวนั้นครับ จะไม่สามารถโจมตีหรือว่าง่ายๆครับ damage การโจมตีของสาย P ตัวที่โดนลูฟี่ชกไป damage มันจะหายครับ ประมาณว่าถ้าเอเนลมี ulti แล้ว ulti คุณหรือว่าตีปกติคุณหลังจากที่โดนลูฟี่ ulti ก่อนนะ ulti โดนเอเนลไป มันก็จะไม่สามารถ ทำความเสียหายแก่ทีมของคนที่มีลูฟี่ได้เลย แต่ก็ลูฟี่เราต้องได้ ulti ก่อนนะครับ ในทางส่วนครับผมในทางส่วน สมบัตินะครับสมบัติของลูฟี่ ก็ไม่ต่างอะไรจาก ulti ครับผมซึ่งมันดีกว่าเดิมเยอะเลยครับผม ในทั้งส่วนสมบัติของลูฟี่นะครับ ที่เห็นผลก็คือเดี๋ยวผมจะไล่ status ให้ฟังก่อนนะครับแล้วจะ พูดถึงว่ามันดียังไง อย่างแรกเลยครับลดค่า strength ของเป้าหมาย ยิ่งเป้าหมายมีค่า strength สูงเท่าไหร่ครับก็จะยิ่งหักลบเป็น 10% บวก 1 ต่อการโจมตีพลัง AGI ของเรานะครับยิ่งฝั่งตรงข้ามครับเป็น แบบ strength เยอะสาย P สาย P มันต้อง strength เยอะครับ ยิ่งดีสำหรับเราครับแล้วก็หลังจากที่ลูฟี่มีหมวกนะครับลูฟี่ไม่จำเป็นต้อง ulti นะครับแค่คุณเริ่ม turn มาครับเอเนลก็โจมตี damage แทบไม่เข้าลูฟี่แล้วครับหรืออาจจะไม่เข้าเลย คุณ get ป่ะเดี๋ยวผมจะเอาภาพของเซิร์ฟหนึ่งนะครับ เอเนลโจมตีลูฟี่แล้วไม่มี damage ครับผมขึ้นอยู่กับนี่เลยครับสมบัติลูฟี่ครับผม ต่อมาครับจะเป็นลูฟี่ร่าง Snake Man นะครับ โดยที่คุณต้องมีฮาคิเลเวล55นะครับแล้วก็มี ใบประกาศนำจับโลกนะครับ700ใบ ชิ้นส่วนเรือนะครับอีก1ชิ้น พร้อมกับเสน่ห์โบราณอีก1ชิ้น และเลเวลตัวละครของคุณนะครับจะต้องเลเวลถึง160ขึ้นไปถึงจะสามารถทำร่างลูฟี่ Snake Man ได้ และหลายคนก็จะสงสัยนะครับผมว่าจำเป็นหรือเปล่าที่ว่าร่างก่อนต้องอัพมาร่างนี้ เอาพูดกันง่ายๆเลยครับผมว่าไม่ค่อยจำเป็นครับเพราะว่า skill ทุกอย่างครับยังเหมือนเดิมนะ ลูฟี่ร่าง Snake Man กับลูฟี่ร่างปกติ ลูฟี่ร่างดาวพูดง่ายๆร่างดาวกับร่าง Snake Man skill ยังเหมือนเดิมเป๊ะๆครับ เพิ่มมาแค่ค่า AGI แล้วก็ค่าต่างๆครับผม ถ้าใครของเหลือจริงๆก็สามารถทำได้ครับใครที่จะเล่นลูฟี่สายสุดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลูฟี่ไปตีโจมตีให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงครับผม
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
โอเคครับผมก็จะประมาณนี้แหละ ผมก็ขอพูดท้ายคลิปนะครับ ผมก็ลืมพูดไปหลายอย่างเลย อย่างแรกครับผมลูฟี่หลังจาก ulti ทุกรอบนะครับ ค่าโทสะของลูฟี่นะครับจะคืนมาที่ 100% นะครับ สามารถ ulti ได้เรื่อยๆ และลูฟี่นั้นครับไม่มีการสถานะในตัว ถ้าหากใครที่อยากจะเล่นลูฟี่นะครับ คุณจะต้องมีผลการสถานะไว้ด้วยล่ะ แล้วก็ขอขอบคุณครับ ตัวจากเซิร์ฟ3ของพี่มู แล้วก็ตัวจากเซิร์ฟ2ของพี่คิวด้วยนะครับ